สัมมาอาระหังสัมมาอาระหังสัมมาอาระหังสัมมาอารหังสัมมาอาระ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 หังสัมมาอระหังสัมมาอรหังสัมมาอาระหังสัมมาอาระหังสัมมาอรหังสัมมาอรหังสมารหัง ส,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 สมสาระหังสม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 าระหัง สัมมาระหัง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  สัมมาระหัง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  สัมมาระหังสัมมาอระหังสัมมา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 ระหัง สมาระหังสมาระหังสมาระ pues ห mm ังสมาระ pues หังสมาระหังสมาระห nah ังสมาระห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 ังคำอธิษฐานตอนกวดน้ำลงดินบุญก <บ muffin. S 1> ุศลอันใดทั้งหลายท <Napoleon. S 1> ั้งปวงที่ตัวข้าพเจ้าได้กระทำมาแล้วในวันนี้ ข้าพเจ้าขออุทิศให้แด่คุณบิดามารดาครูอุปัชชาอาจารย์ญาติสนิทมิสหายผู้มีอุปการะคุณทั้งหลายขอให้ทุกท่านจงมีส่วนในผลบุญนี้ทุกประการข้าพเจ้าขอน้อมส่งบุญนี้ไปให้แก่เจ้ากรรมในเวรทั้งหลายที่ได้เบียดเบียนข้าพเจ้าอยู่นการบัดนี้ทําให้ข้าพเจ้ามีทุกข ไม่ว่าท่านจะติดตามมาจากพบชาติใดรวมทั้งเจ้ากรรมนายเวรที่ข้าพเจ้าได้กระทำล่วงเกินในปัจจุบัน,นชาตินี้ที่ระลึกได้ก็ดีที่ระลึกไม่ได้ก็ดีไม่ว่าท่านจะอยู่ในพบภูมิใดขอให้ท่านจงมาอนุโมทนารับเอาบุญกุศลที่ข้าพเจ้าอุทิศให้ในครั้งนี้โดยทั่วกันทุกท่านทุกตัวทุกตน ทุกภพทุกภูมิขออานิสองผลบุญดังกล่าวนี้โปรดกายเป็นทิพยาสมบัติตามที่ท่านปรารถนาทุกประการเถิดเมื่อทุกท่านได้รับในบุญกุศลน,นี้แล้วขอจงมีเมตตาจิตคิดเป็นมิตรกับข้าพาเจ้าโปรดอโหสิกรรมหยุดการอาฆาตพยาบาทจองเวรอย่าได้เบียดเบียนข้าพาเจ้าอีกต่อไป ขออธิฐานใจให้ท่านได้ไปอยู่ในภพภูมิที่สูงยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยอานิสงส์งแห่งเมตตาจิตนี้ขอให้ท่านปราณีช่วยเปิดทางให้ข้าพเจ้าได้ผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาที่ข้าพเจ้ากำลังประสบอยู่ขนาดนี้ให้หมดไปให้สิ้นไปให้สูญไปตั้งแต่การบัดนี้ที่ข้าพเจ้าได้กรวดนะ้ำฝากพาแม่ธรณีนี้ไปให้ด้วยเถิด สาทุก